บรรยากาศกำลังเร่งเร้าครับตอนนี้2อันดับ 1-2 ครับ ออกตัวเป็นคนไทยครับ เจ้าแชมป์ครับกับ กิฟมานพครับ โอ้ยเล้าเหลือเกิน จุดออกตัวนี้ยังไม่จับเวลานะครับต้องวิ่งผ่านทรานสปอนเดอร์ที่ ซุ้มของกีวีก่อนนะครับ เราจะได้เห็นการออกตัวแค่สั้นๆโอ้โหยิน โอ้โห แรลลี่จากมาเลเซียตึงมากครับ ดูไม่ทันตรงนี้เรียกว่าปล่อยตัวทีครับประมาณ30วินาทีปล่อยแล้วครับ ปล่อยตัวเร็วมาก ไม่ทันการปล่อยตัวของตูมตามนะครับพอดีจังหวะย้ายหามุมกล้อง ไปแล้วครับเจ้าปอดีพีครับตีคู่ไปกับ790คลาสเอมีป่าปนมาแล้วครับ น่าจะเป็นจ่าเบสครับ ช่างเทิร์นครับไปแล้วครับ โอ้โห500แรงโคตรโคตร โอ้โห จากปิดสโตนครับ ไม่รู้ใครเป็นใครครับต้องขอประทานอภัยด้วยไปคนหนึ่งครับ SRC เดเซิร์ตคนไทยครับ CRO โอ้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  มีหวัดเสียว อารมณ์มันเล้าครับออกตัวต้องให้เฟี้ยวฟ้าวหน่อย มาแล้วครับจะบินเดนดูโลกับ 209 X มีโอ้โห สุดสวยสุดสวย แม่เขาออกตัวกันไม่เฟี้ยวฟ้าวคู่จะบินกับ X มี ยกล้อโดดมาเลย2คัน เดเซิร์ตด้านหลังอีกคันหนึ่งน่าจะเป็นอาจารย์อาร์ตครับไฟกลมๆแนวนอนครับ เห็นแต่ขี่อนดูโรพอจำได้พอมาขี่ทรงรถใหญ่ดูไม่ออกครับว่าใช่หรือเปล่า หมายเลข248ครับ ทางขวามือครับ